สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ตอนนี้ผมอยู่หน้าสน.พระโขนง สืบเนื่องจากเคสเมื่อวานก่อน กรณีที่ สุเมธ ธารศักดิ์กับพวก ไปยืนดัก จับเขาอยู่บนสะพาน แล้วก็ แจ้งข้อกล่าวหาว่า เขามีปริมาณแอลกอฮอล์ เกินกว่ากฎหมายกำหนด แต่ไปแจ้งข้อกล่าวหาไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ มันเป็นของใครเขาไม่รู้นะครับ เพราะวันเวลามันไม่ตรงกันมันไม่ใช่ แต่ กลับถูกเอามาดำเนินคดีแจ้งข้อหานะครับ และผู้เสียหายเขาก็ไม่ได้เห็น ไอ้ตอนที่เขาเป่า ตำรวจไม่ได้ให้ดูว่าค่ามันขึ้นเท่าไหร่นะครับ มีแต่ไอ้กระดาษไอ้ใบนั้นไม่รู้มาจากไหน สุดท้ายแล้วเขาต้องถูก แจ้งข้อกล่าวหาเมาแล้วครับ ซึ่งเขาก็ยืนยันว่า เขาไม่เมาแน่นอนนะครับ แต่การเป่าเทส กลับกลายเป็นว่ามันไม่โปร่งใสทำให้เขาต้องโดนข้อหา วันนี้ ทีมสมาคมนักรบด่านเถื่อนก็ มาดำเนินการต่อเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ศาลนะแล้วก็เราไปสู้กันไปหาความจริงกันที่ศาล ให้มันรู้กันไปว่า สิ่งที่สุเมธ ธารศักดิ์กับพวก แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยมันจริงหรือไม่ให้เขาเอาพยานหลักฐานที่เขามี ไปยื่นต่อศาลไปสู้กันที่ศาลนะครับให้ศาลเป็นคนตัดสินว่าใครผิดใครถูก ตามนั้นนะครับ แล้วไปเจอกัน เคสนี้น่าจะอีกยาวนะครับ สู้กันสนุกแน่นอนกับสุเมธ ธารศักดิ์ สมาคมนักรบด่านเถื่อนแจ็คแซ่ล้อพร้อมสู้ ทุกๆกรณีขอบคุณครับสวัสดีครับ